เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราอ่านหนังสือ Photoshop หรือเราอาจจะดูวิดีโอเกี่ยวกับการสอน Photoshop ต่างๆ เรามักจะได้ยินคำว่า Duplicate Layer อยู่บ่อยๆ สงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมจะต้อง Duplicate Layer ด้วย ใน อี พี นี้มีคำตอบครับ เรามาเริ่มต้นเรียนรู้กันครับว่าทำไมจะต้อง Duplicate Layer ด้วยนะครับ ในเบื้องต้นเราจะต้องเปิดภาพขึ้นมาก่อนนะครับ ใช้เมนูไฟล์นะครับ คลิกเมนู Open นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปหาภาพที่เราต้องการขึ้นมานะครับ ก็คลิกไปที่ภาพแล้วก็คลิกปุ่ม Open อ่าเราสักครู่ครับภาพเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราจะทำการ Duplicate Layer กันเนี่ยนะครับ เราจะใช้ปุ่ม คีย์ลัดที่คีย์บอร์ดเข้ามาช่วยนั่นก็คือ Ctrl J นะครับอ่า Ctrl J แบบนี้นะครับ ทีนี้ทำไมจะต้อง Duplicate Layer ในมุมมองของผมนะครับ การที่เราจะ Duplicate Layer เนี่ย จะมีอยู่ สาม กรณีนะครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละกรณีนะครับว่าทำไมจะต้อง Duplicate Layer ด้วยนะครับ มาดูกรณีแรกกันก่อน ก็คือ เมื่อเกิดข้อผิดพลาดในการทำงานนะครับ จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็กรณีที่สองนะครับ คือใช้สำหรับเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังปรับแต่ง กรณีที่สาม คือ ใช้ทำงานผสานกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวม สาม กรณีที่ผมมองว่าเราจำเป็นที่จะต้อง Duplicate Layer ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนในการ Duplicate Layer กันนะครับ เบื้องต้นก็ให้คลิกเมาส์ไปที่ Background นะครับ หลังจากนั้นก็กด Ctrl J นะครับที่คีย์บอร์ด เราก็จะได้ Layer หนึ่ง ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ภาพที่เหมือนกับ Background ทุกประการนะครับ เพราะว่าเราไปทำการ Duplicate Layer มาจาก Background นั่นเอง เมื่อได้ Layer ที่หนึ่ง ที่เราได้ทำการ Duplicate Layer ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะทำงานกับ Layer ที่หนึ่งนะครับ โดยที่เราจะไม่ไปทำงานกับ Background นะครับ เราก็จะปล่อย Background เอาไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างอิสระนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานแล้วเกิดข้อผิดพลาดใดๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะลบ Layer ที่หนึ่งเนี่ยไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะระบายสีผิด ขอยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะระบายสีผิดพลาดไปนะครับ แล้วเราบอกว่าเราอยากจะลบ layer นี้ทิ้งเนี่ย ก็ก็สามารถทำได้นะครับ แล้ว background ก็ยังอยู่นะครับ วิธีการลบนะครับ ก็คือคลิกเมาส์ที่ layer ที่หนึ่ง แล้วก็ลากไปชนถังขยะนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานที่เราได้ทำการทำผิดพลาดไปเนี่ยนะครับ ก็จะหายไปในส่วนของ background ก็ยังคงอยู่นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ duplicate layer ขึ้นมาทำงานใหม่ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปปิดเปิดภาพ แล้วก็ ทำงานต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราบังเอิญไม่ได้ทำการ duplicate layer แล้วเราไป แก้ไขงานไปทำงานบน background เลยเนี่ย เวลาที่เราจะทำงานต่อเนี่ย บางครั้งผิดพลาดแล้วมันมันมันทำต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความสำคัญนะครับ ของการ duplicate layer ขึ้นมานะฮะ ข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็มักจะเกิดขึ้นตอนที่เราบันทึกไฟล์เป็น พี เอส ดี ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะได้ กลับมาแก้ไขในภายหลังนะครับ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เราไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือก Save As นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเปลี่ยน Save As Type ตรงนี้นะครับ เป็น พี เอส ดี นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อเดิมนี่แหละครับ แล้วผมก็จะเอาไว้ใน Photo แบบเดิมเลยครับ หลังจากนั้นผมก็คลิกที่ปุ่ม Save นะครับ อ่ารอสักครู่ณขณะนี้นะครับ ไฟล์ก็ถูกบันทึกเป็น พี เอส ดี ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ ปิดไฟล์ภาพนี้ไป อ่าแล้วผมก็จะไปเปิดไฟล์ภาพนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อทำการแก้ไข ทีนี้แก้ไขได้หรือเปล่า มันแก้ไขไม่ได้ถูกไหมฮะ ที่เราระบายสีไปเนี่ย สีก็ยังคงติดอยู่บนใบไม้นะครับ ตามตำแหน่งต่างๆที่เรา ไประบายเอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงทำให้เราเนี่ยจะต้องทำไงครับ ก็คือจะต้องเปิดภาพขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำงานกันใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าตรงนี้จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าทำไมเราจะต้องทำการ duplicate layer นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราได้ทำการ duplicate layer ไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะไประบายสี หรือว่าทำข้อบกพร่องต่างๆ ภายในภาพแล้วก็บังเอิญไปเซฟไว้เนี่ยนะครับ ไป save as ทำงานเสร็จแล้วก็จะเซฟเป็น พี เอส ดี ไฟล์แบบนี้เอาไว้เนี่ยนะครับ อ่ะผมเซฟทับไปเลย ตรงนี้ไม่บรรยายนะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว เพราะว่าก็คือกระบวนการเซฟก่อนหน้านี้นั่นแหละครับอ่ะสมมุติว่าเราได้ทำการ duplicate layer ไว้นะครับ แล้วก็ไประบายสีเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ แล้วเราก็เซฟเป็น พี เอส ดี ไฟล์แบบนี้เอาไว้เนี่ยนะครับ เราสามารถนะครับที่จะกลับไปเปิดไฟล์เดิมเนี่ยขึ้นมาแก้ไขได้ ลองดูนะครับ เราอาจจะปิดตาที่ layer ที่หนึ่ง เราก็จะเห็นว่า เราก็จะได้ไฟล์เดิม ไฟล์ต้นฉบับเนี่ยกลับมาทำงานใหม่ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปเปิดภาพใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือบทสรุปของกรณีแรกนะครับ ก็คือเมื่อเกิดข้อผิดพลาดในการทำงานจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปเริ่มใหม่ ตั้งแต่แรกนะครับผ่านผ่านพ้นไปนะครับสำหรับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวข้อที่ สอง ก็คือใช้สำหรับเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังปรับแต่งนะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราได้ทำการ duplicate layer ไว้เนี่ยนะครับ เราเปิดขึ้นมาอันนี้เราไม่เอาเดี๋ยวขอลบทิ้งก่อนนะครับ คลิกเมาส์ที่ layer ที่ หนึ่ง แล้วก็ลากลงไปชนถังขยะแล้วก็ปล่อยครับอ่าคลิกที่ background กด Ctrl J ทำการ duplicate layer ขึ้นมา ต่อไปนะครับ เราจะมากรณีที่ สอง กันเลย คือเราจะเปรียบเทียบครับว่าภาพก่อนปรับแต่งแล้วก็หลังปรับแต่งเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร สมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะลบ ข้อบกพร่องที่เป็นใบที่โดน แมลงกัดแหว่งๆแบบนี้เอาไว้เนี่ยเราก็ใช้ เครื่องมือนะครับที่มีชื่อว่า Healing Brush Tool ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Spot Healing Brush Tool ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ เราสามารถเลือกได้ตามความถนัดนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะมีให้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับสมมุติผมไปเลือกเป็น Spot Healing Brush Tool ก่อนนะครับ เราก็ไปเล็งได้เลยครับ ว่าเราจะทำการแก้ไขจุดบกพร่องตรงไหนนะครับ จะปรับ หรือว่าจะปรับขยายหรือปรับย่อหัวแปรงเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ปุ่มบอใบไม้กดซ้ำๆไปนะครับ ถ้าเราต้องการให้หัวแปรงเล็กลง หรือกดลอลิงนะครับ ซ้ำๆไปเพื่อ ให้หัวแปรงขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ กดบนคีย์บอร์ดนะครับ ก็ให้ใกล้เคียงที่สุด กับข้อบกพร่องหรือว่าจุดบกพร่องของภาพบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ปล่อยแค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องบนภาพนี้ได้แล้วอ่ะก็ไล่ไล่คลิกไปครับ ก็พยายามปรับหัวแปรงนะครับ ให้สอดคล้องนะครับ กดบอใบไม้นะครับ ให้ใกล้ๆกับ ขนาดของจุดบกพร่องตรงนั้น แล้วก็คลิกเมาส์ไปทีเดียว แล้วก็ปล่อยนะครับ อ่ะสมมุติเราแก้ไขที่ใบนี้ใบเดียวก็แล้วกันนะครับ เราจะเปรียบเทียบนะครับ เราก็เพียงแค่มาที่ layer ที่หนึ่งนะครับ layer ที่หนึ่งคือ layer ที่เราได้ทำการ ลบจุดบกพร่องไปเรียบร้อยนะครับ เราแค่ปิดลูกตาครับ ก็จะทำให้เราเห็นนะครับ จุดบกพร่องที่เราได้ลบไปนะครับ ตรงนี้ใช้ในการเปรียบเทียบซึ่งช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ง่าย แล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าเออเวลาที่เราปรับแต่งภาพไปแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าดีขึ้นนะครับ เราก็ใช้ส่วนที่เราปรับแต่งแก้ไขนั้นในการทำงานต่อไป แต่ถ้าไม่ดีขึ้น เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาทำงานใหม่ได้นะครับ คำว่าเปรียบเทียบนั้นก็คือการเปรียบเทียบระหว่าง layer ที่หนึ่งกับ background นั่นเองนะครับ เราได้ทำการลบจุดบกพร่องไปที่ layer ที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง layer ที่หนึ่งก็ดูดีขึ้นมาเลย พอเราปิดลูกตาตรงนี้ทำให้เราซ่อน layer ที่หนึ่งไป เท่ากับว่าเรามองไม่เห็น layer ที่ หนึ่ง แต่เราไปมองเห็น background แทน เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าภาพต้นฉบับที่เป็น background เนี่ยมีใบที่เป็นใบโหว่ๆโดนแมลงกัดเอาไว้ เราก็เปรียบเทียบกับ layer ที่ หนึ่ง ที่เราแก้ไขไปแล้วเนี่ยว่าอะไรดีกว่ากัน ก็แค่ปิดลูกตาที่ layer ที่ หนึ่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็น background ซึ่งมีข้อบกพร่องของภาพอยู่ เวลาเราเปิดตาขึ้นมาปุ๊บ เราก็เห็นภาพที่อยู่ใน layer ที่หนึ่งเนี่ยที่ถูกแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูกรณีสุดท้ายกันก็คือใช้ทำงานผสานกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับอ่ะตอนนี้เราผมผมลบ layer ที่แก้ไขเมื่อสักครู่นี้ทิ้งไปละ เดี๋ยวเราจะทำการ duplicate layer ขึ้นมาใหม่นะครับ คลิกที่ background แล้วกด Ctrl J นะครับ ในขณะนี้ก็ได้ layer ที่หนึ่ง layer ใหม่ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาดูว่ากรณีที่ สาม เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ การผสมผสานนะครับ เราก็จะใช้ blending mode เข้ามาช่วยนะครับ เรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีคำว่า normal อยู่นะครับ เราสามารถคลิกเมาส์ไปที่ลูกศรสามเหลี่ยมทางด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น blending mode โหมดต่างๆ ปรากฏขึ้นมานะครับ เราลองเลือกอไปที่ screen นะครับ screen หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าการที่ layer หนึ่ง กับ background ทำงานประสานกันด้วยโหมด screen เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความสว่างของแสงเพิ่มมากขึ้น ถ้าหากว่าเราจะต้องการลดแสงให้น้อยลงเนี่ยนะครับ เราก็มาที่ opacity ทางด้านหลังสกรีนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนสเกลให้ลดลง เราก็จะเห็นว่าพอ opacity ถูกปรับลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับ ภาพก็จะค่อยๆมีแสงที่ลดลง เราก็เลื่อนไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราโอเคกับกับแสงในภาพตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ คือตัวอย่างของการใช้งานผสมผสานกันระหว่าง layer ที่ หนึ่ง ที่เราได้ทำการ duplicate มากับ background นั่นเองนะครับ ด้วยโหมดที่ชื่อว่า blending mode ใน อี พี นี้นะครับจะเห็นว่าผมไม่ได้ลงรายละเอียดปลีกย่อยในการปรับแต่งภาพในส่วนต่างๆ มากนักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องมาจากว่าต้องการเพียงแค่ให้คุณเข้าใจนะครับว่าทำไมเราจะต้องทำการ duplicate layer ซึ่งก็มี สาม กรณีที่ได้อธิบายไปใน อี พี นี้นะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยในทุกๆ อี พี นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Ninetechno Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ